มี พญานาคห้าเศียร นี่นี่นี่ นี่ อืม นี่ สวยค่ะ สวย สวยงามมาก แล้วตรงกลาง เราก็สิเห็นซุ้ม ใบเสมาค่ะ นี่ซุ้มเสมาอยู่ตรงกลาง นี่ อยู่ตรงกลางประตูเลยค่ะ นี่ นี่ อุ๊ย สวยค่ะ สวยมาก สวยมากค่ะ อืม สวยมาก สวยมาก นี่นี่ อืม นี่ค่ะ ป้าพามา
รวมถึงในอนาคตในส่วนของการกำกับอาจารย์น้ำนะคะอาจารย์โตแต่เป็นวางแผนในโครงการในรัฐบาลนะคะจะต่อเนื่องจากโครงการของอาจารย์ตีน้ำนะคะ
โอ้ นี่นี่ นี่ นี่
จากแจ้งประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้นะคะในเรื่องของการพัฒนายกระดับหาดเจ้าสำราญของเฮานะคะท่าน
อืม มุม อืม
หัวหน้าทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะหัวหน้าทางวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามเพิ่นเล็งเห็นว่า
อืม
อยากจะให้เฮาเชื่อมโยงโครงการของชุมชนเมืองศรี
อืม ด้านหลังค่ะ
เชื่อมโยงกับวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะเพิ่นอยากให้เฮา
อืม
ให้หมู่บ้านวังยาวของเฮาพัฒนายกระดับหาดเจ้าสำราญเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนเฮาแล้วค่ะนั่นเป็นเรื่องของอนาคตนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเฮ็ดแผนเข้าไปนำก็จะได้สอบถามท่านนะคะมาเรียนกับเรียนเชิญนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะท่านผู้นำหมู่บ้าน
นี่ อืม อืม นี่สวยค่ะ
ท่านสมาชิกอบตท่านผู้ช่วยพยาบาลเบอร์ตรงผู้ใหญ่บ้านเองนะคะแอปพลิเคชันไทยดีจะต้องมีในโทรศัพท์มือถือสามารถที่จะ
งามค่ะ นี่เป็นด้านหลังเนาะค่ะ ด้านหลังก็งาม
ยื่นแสดงให้กับทางส่วนกลางส่วนราชการเบิ่งได้ตลอดนะคะแล้วตอูนนี้นะคะหลายๆหน่วยงานเริ่มเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันไทยดีแล้ว
เป็น ประตูสีชมพ ค่ะ อืม
ท่านอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนแล้วในอนาคตนะคะอาจจะได้ใช้เป็นบางอย่างเท่านั้นเพราะฉะนั้นการโหลดแอปพลิเคชันไทยดีมีผลประโยชน์มีประโยชน์กับตัวท่านเองแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใดที่ท่านได้โหลดท่านได้เฮ็ดอยากให้ท่านได้ดำเนินการนะคะหากเฮ็ดบ่เป็นนะคะติดต่อทางผู้นำได้นะคะจะเฮ็ดให้กับท่านอีกทีหนึ่งนะคะจะให้ความช่วยเหลือท่านแต่ว่าที่แน่ๆก็คือลูกหลาน
อืม ค่ะ อืม สวยค่ะ อืม อืม
อ่าที่อายุเจ็ดปีขึ้นไปที่มีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะคะ
อืม
อยากให้ผู้ปกครองเอาข้อมูลโทรศัพท์ของท่านให้ให้ลูกหลานก่อนนะคะหรือว่าจะมาหาทางผู้นำให้เฮ็ดให้ก่อนเนี่ยเอาเข้าสู่ระบบเพื่อในเรื่องของการเชื่อมโยงในเรื่องของการศึกษาต่อไปเลยน้ำเนาะค่ะสำหรับช่วงแรกนี้นำเรียนประชาสัมพันธ์จากทางศาลเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
งามค่ะ สวยค่ะ นี่ด้านหลังของเรือสุพรรณหงส์นะคะ เป็น โบสถ์ที่อยู่บนเรือสุพรรณหงส์ค่ะ งามค่ะ งามมาก งามอีหลีค่ะ สุดยอด สุดยอดค่ะ นี่ด้านหลังเด้อค่ะเด้อ ด้านหลัง นี่ โบสถ์เรือสุพรรณหงส์ นี่ นี่ โบสถ์เรือสุพรรณหงส์เนาะค่ะ นี่ งามค่ะ โอ้ งามมาก งามค่ะ นี่ ข้างหน้าก็สิเป็น นี่ นี่ เป็นหัวเรือสุพรรณหงส์ งามหลาย งามหลายเนาะค่ะ งามหลายค่ะ นี่ด้านหน้า เรือสุพรรณหงส์ โบสถ์เรือสุ สุพรรณหงส์ นี่ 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 อันนี้คือด้านหลังค่ะ โอ้ สวยงามมาก คลิปนี้เราขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ